สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องคือเก่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา FC นะคะ มาตามแนวทางตัวเลขค่ะ เสี่ยใหญ่หมื่นล้านมีความเคลื่อนไหวคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ปล่อยเลขจับคู่กับเลขวิ่งมาให้เฮาไปแล้วรอบนึงนะคะ มื้อนี้ได้ยินว่ามีเลข 3 ตัวมาฝากมาต้อน FC ว่าซั่น เป็นบทสัมภาษณ์ของปู่ลึกลับมากๆ เหมือนเดิมนะคะ ปู่บอกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเลย ฟันให้เลยตั้งแต่ต่องวดพี้ละว่าซั่น เซียนส่องเบิ่งตัวเลขแล้วได้ยินปู่เว้าแล้วก็งามงามคุณพ่อคุณแม่ เอาจังใดก่อนสิไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนำแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดสามารถคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันเนาะ ว่าตัวเลขในงวดนี้ของเสี่ยใหญ่หมื่นล้านเป็นตาคืออีกบ่นะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆ ของทางช่องเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เฮาไปฟังบทสัมภาษณ์ของปู่ลึกลับมากๆ พร้อมๆ กันเลยค่ะ
การจ้าปู่
สาธุ สาธุ
โอ้ เห็นโทรหาแต่มื้อวานบ่ได้รับ สงสัยลูกเล่นโทรศัพท์ปู่แล้วก็มื้อเช้าอีก
พอดีปู่มีงานที่ได้ไป เขาเจ้าเปลี่ยนขึ้นบ้านใหม่อยู่อันผู้ใดอยู่ไอ้ฟังเวียง
ประเทศลาวพุ้นบ่ปู่
แม่น เลยสิได้ไปประเทศลาว
ไปโดนมันได้วันนี้จ้า
เดี๋ยวคันหาเตียน มันหาเตียนหลวงพ่อม่วนอยู่ก็สิอยู่เป็นหมู่เพิ่นจักคืนสองคืนอยู่
โอ้
ม่วนอยู่ก็ถึงสิกลับมา
จ้า บัดนี้มีที่เด็ดแล้วบ่ปู่
เอ้า มีสามตัวกับสองตัว สองตัวล่างเนี่ย
โอ้ มื้อนั้นเฮาได้แต่อันสองตัวเนาะ
แม่น
ปู่ฉันข้าวแล้วแล้วบ่จ้านี่
เอา ปู่ว่าฉันข้าวเที่ยงนี่เที่ย
บอกว่าแม่นอันฉันข้าวเช้าแหม ที่ว่าปู่
ฉันข้าวเช้า ฉันข้าวเช้าแล้วแล้วยังพากันไป เขาเจ้ามาหาไปบ้านหนองลิ้นจี่
โอ้ ไปเฮ็ดหยังล่ะจ้าปู่ ไป
ไอ้ครูบาเพิ่นออกกรรม ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้
โอ้ จังว่าหนูโทรไปปู่ว่าเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ว่าซั่น เอาบัดนี้
เอาปากกาเตรียมไว้ไป
เตรียมแล้วจ้าปู่
บน 305
305
505
505
บนล่าง 20 กับ 40
บนล่าง 20 กับ 40
เน้น 20
เน้น 20 นั่น โอ้ มักคือกัน หนูก็มัก บัดนี้ซุม91อันนั้น53เอาไว้คือเก่าเนาะปู่เนาะอันนี้คือชุดกลางโค้งเนาะปู่
เอาไว้เอาไว้ คือเขา ผู้บ่เอาซุ่มมันเลขสองตัวปานนี้ มา เอาไว้จักเงิน10 บาท20 บาทห้าที่มันมาต่ำเนี่ย
จ้ะ
บัตรมาออกอันนี้หลีมันมาออก4050
จ้ะบัดนี้เสี่ยใหญ่หมื่นล้านเฮาวิ่งตัวใดปู่
เอา 4050
วิ่งหนักๆเลยเก้าคือเก่ามันมาจ้ะ
หลักๆเอาเป้าเนี่ย
โอ้วิ่งเก้าตัวเดียว
เขาว่ามาแค่งวดนี่แล้วว่า
มาแท้ๆแน่นอนติ
งวดว่างันเพิ่นได้ตัวร่องได้ร้อยกว่า
ได้ร่องศูนย์มันบ่จ้ะปู่
เพิ่นได้ร้อยกว่าล้านนึง
โอ้ยทุกเที่ยเราจะได้พันล้านนะปู่
โอ้ยมีแต่หลักพันหลักหมื่นเนาะ
จ้ะบัดนี้อั่นปู่ก็บอกรอบปู่ว่าอันนี้แน่บ่อัน
ว่างัน
ว่าเราได้จับคู่ตัวใดบ่ปู่หรือที่ปล่อยไปนี่บ่91หยังนี่บ่93นี่เนาะ
ไอ้ 1กับ93
โอ้91 93ของเพิ่นคือเก่า
ไอ้ ลูกชายอยู่ทางขอนแก่นนั่น ผมมาบ่มักแค่เลขกัน30 40 50นี่พ่อพะนั้นบ่มักกันมึงก็ซื้อไว้จักสี่ ตา50ตัวละ4ตา50ก็ได้ดอกหำมึง
งวดเมื่อกี้น่ะมันบ่ปู่
งวดว่างั้น
โอ้
มันก็เลย
ยเนาะ
ซื้อ50 บาท
โอ้ยเอาไหมเอาไหมแล้วบ่ฝันมันบ่จ้าปู่งวดเมื่อกี้นี่
ว่า คันฝันมันสิโทรมาบอกโลดดอก
โอ้ เอาไหมเอาไหม
คันบ่มีเลข หลวงพ่อนั่น บ่ถือ
จ้า
นี่หลวงพ่อเลยว่า คันมึงบ่มัก30 40 50นี่ มึงก็ซื้อไว้จักตัวละ50 บาทก็ดีเรื่องหนึงมัน เลยซื้อตัวละ50
อืม
บาท
จ้า
จำถึงกับพอ
จ้า
ก็ บ่มัก อันว่ามันนั่นเป็นเลขกันตัวร่องนะ
อืม
ก็เลยเอา ร่องไว้หาที่มันลอยมาออกตัวนี้นะ
ค่ะ
ลอยมาออกอีหลีอยู่นี่แม่
เนาะโอ้ยโดนแล้วได้ปู่เลขบ่ออกตัวนี้เนาะ
แม่น ที่ศูนย์นี่ห้วยโดนแล้ว
2 ปีแล้วนี่เด้อหนูเบิ่งสถิติย้อนหลัง2 ปีแล้วเนาะ
ลืมข้าวเหรอ
เนาะกับ31นี่เนาะโอ้ยมาออกเลขบ่งามปานนี้
ไป บาดนี้ ระวังมันสิลอยอันหนึ่งเด้ออันปู่ก็สิ เฮ็ดไว้อยู่สิซื้อไว้อยู่
ร้อยตัวใดบัดนี้ปู่
ไอ้ 1001เนี่ย
เน้อแม่นนั่นได้ออกเนาะปู่
ยังเด้อตัวเนี้ย
วิหลี
ตั้งแต่ปู่จำได้ตั้งแต่สมัยปู่เป็นโยมนั่นสมัยลอกกว่าตั้งแต่ลอกกว่าเนาะ
จ้าบัดนี้อันแต่ว่าอัน12มันก็ออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว 12
เหลือ 10แม่นปู่10ที่เลขออกยากๆนี่ยังบ่ออก
ไอ้ซุ่มบอกง่ายๆนี่ จอดต่อออก
20ก็ยังบ่ออกเลยเด้นี่บ้านเห็น20ออกจักเทื่ออยู่
อยู่ดิ ก็บ่ได้หาเด้ซุ่มหมู่นี่
มันจะเป็นงวดนี้พู้นแหล้ว
ไอ้ งวดปีตั้งแต่ปู่ ไอ้เป็นโยมไป ลอกปออยู่ฝ่ายใหญ่นั่น
ค่ะ
10นี่ ออกเรียงกัน3งวดต่อกันเลยเด้
โอ
อ้อก
แล้วเลข10นี่ติ
เอา เลขพี่บ้าที่ว่าเนาะ
<laughs>
ตั้งแต่คุณมาบ่ทันออกจักเที่ย
ค่ะ
เอาลูกชายก็จนว่าได้ ไอ้36ปีแล้ว
ปะกันบ่ปู่กัน10ไว้เนาะปู่เนาะ
กันไว้ก็ดี
เนาะ
มันโดนเดี๋ยวแม่บ่ออก
อีหลี กัน 10
เอาตั้งแต่สมัยปู่ ไอ้ลอกปอ
จ้ะ
ตั้งแต่สมัยนี้ปอพุ่น
ค่ะ
มันบ่น้อยปีเดียวนั่น
บัดนี้สามตัวปู่มักตัวใดแน่จ้ะนี่ มี 30
สามตัวนี้
จ้ะ
ปู่มากันแต่อัน50นี่
305นี่บ่
50 05นี่ ตรงนั้น ไป แยกเอาว่า แล้วแต่ผู้มักบ่มักหรอก30 3003มันก็บ่หลายตัวเด้ล่ะ มันแยกออกก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามัน
บ่แม่นสามตัวปู่เน้นตัวใดจ้ะ
เอาว่าสามตัวนี้เน้นน่ะ505
505เนาะปู่
แล้ว มันเป็นตะกันไว้อยู่อัน10กิโลนี่
จ้ะ
มันบ่แน่เด้อาจสิ ลอยบอกว่าถึงนี่ตั้งแต่ ปู่จำได้นี่เอา ได้35 36ปีแล้วเนาะ จนลูกชายจน
อ๋อ
ได้36ปีแล้ว
แต่เลขตัวนี้ยังบ่ออกน่ะ
ยังทันได้ออกมัน10โคโลนี่ล่ะ จักว่าโดนบ่โดนปู่จื้อได้อยู่ ไอ้
หวยซองละแสนมันก็มา 303 ตัวเดียวเลยปู่
ฮะ
หวยซองละแสนมันก็ให้ 03 ตัวเดียวเลยงวดนี้ เอาบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหนูขอทวนเลขก่อนเนาะ
ทวนเบิ่ง
เอาของเสี่ยใหญ่หมื่นล้านกับปู่ลึกลับเนาะค่ะ ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 อันนี้ก็คือเป็นกลางโค้งเนาะปู่เนาะ
เออ
เพราะว่าต่องวด ต่องวดปู่ก็ให้มาแล้ว
อันนี้ที่แม่นโค้งสุดท้ายก็บอกผู้ถือ เพราะว่าข้าจะปู่บ่ได้กลับมาง่ายไป
โอ้ ปู่จะไปต่างประเทศเนาะ จ้ะ ต่องวดปู่ให้มา 91 93 51 53 เนาะปู่เนาะ
มันเลขบ่หลายตัว
จ้ะ บัดนี้มาอีกมื้อนี้ล่าสุด ปู่ว่าอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายเลยก็ได้ ก็เลยให้บนมาที่ 305 505 ส่วนสามตัวปู่เน้นที่ 505 เนาะปู่
แม่น
ส่วนเลขสองตัวปู่บอกว่าเอาไปบนล่างด้วย มี 20 40 กัน 10 เน้นที่ 20 เม็ดเดียว จ้ะ ส่วนเลขวิ่งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านก็คือยังวิ่ง 9 เม็ดเดียวอีกเช่นเคยเนาะปู่เนาะ
ยังบ่ถิ่มเก้าแล้ว
จ้า บัดนี้จักนาทีละ 9 นาทีแล้วปู่ ปู่นาทีกว่าปู่ให้พรเอฟซีก็ได้เด้อ
อ๋อ ให้เอฟซีเฮาสุขๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คน
จ้า เฮงๆ ปังๆ รวยอีกคือเก่าเนาะปู่ จ้า เดี๋ยวรอเบิ่งถ้ามีอิหยังเปลี่ยนแปลงปู่ก็โทรมาบอกแหน่เด้อ หรือว่าถ้ามีเปลี่ยนแปลงก็เอาชุดนี้เลยนะปู่เนาะ
แม่น
เอาลองพิจารณาดู
ข้าจะปู่ไปเที่ยวภาคใต้อันประเทศลาว
โอ้
คือว่าสิไปทางอันถ้ำพระ ไอ้ทางภาคใต้ประเทศลาวอยู่
ไปลองเบิ่งปู่ ขี่หยังไปล่ะปู่ นั่งเรือบ่หรือนั่งรถ
บ่แล้ว รถอัน ไอ้เฒ่าดอง ไอ้คนเวียงจันทน์นั่นละ